You are not welcome here.
That's enough. That's enough.
I'm sorry, but your money, but my money, okay, build your country. Oh, wow.
อือหืออย่าให้กูเริ่มนะ อย่าให้กูเริ่มนะ คือพี่ดูคลิปนี้ไปนะทุกคนแล้วคือพี่ทุกข์มากฮะ เสียดายจังเลยว่ากูไม่ได้ยืนตรงนั้น กูจะได้ด่ามึงซะหน่อยนะคือคือพี่ดูคลิปนี้ไปทุกคน แล้ว attitude ความ white privilege ของชาวต่างชาติบางท่านฮะ ที่มาประเทศไทยแล้วคิดว่าอย่างที่พี่พูดจนจนกระทั่งไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเนี่ยทุกคน มาประเทศไทยไม่เห็นหัวคนไทย ไม่เห็นหัวกฎหมายไทย แต่ล่าสุดการที่ไม่เคารพคนไทยหรืออะไรเงี้ยคือไม่พอเลยนะ เขายังมีการบอกว่าประเทศไทยมีวันนี้ได้ก็เพราะพวกกู พวกผิวขาวทั้งหลาย อ้าว ไม่เกี่ยวฮะ อย่าไปมั่วขอแนะพูดตรงได้ไหมฮะ มึงอย่าไปมั่วมากนะฮะ มันดูตลก คือข้อแรกก่อนเถอะ ผู้หญิงคนนี้พี่ขอแนะมาเล่าให้ทุกคนฟังเลยนะ เขาเข้าไปในร้านกาแฟใช่ปะแล้วเจ้าหน้าที่บอกเขาว่าคุณต้องถอดรองเท้า อ้าว นี่คือไม่ต่างจากการที่คุณจะไปญี่ปุ่นหรือที่ไหนก็ตาม แต่เฮ้ยที่มีวัฒนธรรมของเขาเนี่ย คุณต้องไปเคารพเขาก็แค่นั้นเอง หรือเมื่อเจ้าหน้าที่ขอเขาออกจากร้านใช่ปะซึ่งขออนุญาตเลยนะ ถ้าเป็นกูกูก็เชิญมึงออกเหมือนกัน ยิงเยอะเนี่ยมึงไม่ต้องมากินร้านกูเลยนะฮะ สิทธิ์ของเขาร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะ แต่เมื่อเขาถูกเชิญออกเสร็จปั๊บเขาวีนใส่เลยว่าอะไรรู้ป่ะ เฮ้ย มันเป็นเพราะกูนี่แหละ มันเป็นเพราะคนผิวขาวหรือชาวอิสราเอลทั้งหลาย ที่ทำให้พวกมึงเนี่ยสามารถมีวันนี้ได้ คนไทยเนี่ยมึงต้องรู้บุญคุณของพวกกูคือพี่ขออะไรมาพูดตรงๆได้ไหมฮะ พี่ไม่เคยฟังอะไรตลอดชีวิตของพี่เลย ที่ทุเรศขนาดนี้มาก่อนฮะ ขอให้พูดตรงได้ไหมฮะ คือข้อแรกก่อนเถอะ ถ้าคุณแค่ search แบบว่าพื้นฐานในอินเทอร์เน็ตนะฮะ คุณจะเห็นว่าเฮ้ย ชาวอิสราเอลขอโทษทีนะฮะ ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับการลงทุนในประเทศไทยเลย คือตามข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยประเทศที่ลงทุนในประเทศไทยมากที่สุดคือใครรู้ไหมฮะ ญี่ปุ่น อเมริกากับสิงคโปร์แค่นั้นเองฮะ พวกมึงไม่เกี่ยวเลยนะ คือคือพี่ขอเนี่ยมาพูดได้ไหมฮะ พี่ไม่รู้จะสรุปคลิปนี้ไงจริงๆนะฮะ คือคือแต่พี่รู้สึกว่านี่เป็นสิ่งที่สามารถสะท้อนถึง attitude ของชาวต่างชาติ บางคนได้ดีมากเลยนะทุกคนว่าเมื่อเขามาประเทศไทยเขาจะรู้สึกว่าพวกเราเนี่ยต่ำกว่าพวกเขา นี่คือความจริง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์คุณลองดูสีหน้าเขาสิ พี่ไม่อยากจะเชื่อความหยิ่งความดูถูกเนี่ย เมื่อเป็นคนไทยเนี่ย แล้วพี่พูดเรื่องนี้ตลอดเลยนะฮะ คนเขาจะชอบดูถูกพวกเราตลอด เพราะอะไรรู้ไหมฮะ เขาคิดว่าเขาเหนือกว่าเรา และเขาจะคิดว่า อ้าว ก็เราแบบประเทศไทยใช่ไหมฮะ เป็นประเทศโลกที่สามที่กูสามารถทำอะไรก็ได้ ไม่ใช่ฮะ ขออนุญาตย้ำคำนี้ก่อนว่าถ้าคุณมาประเทศไทยเนี่ย คุณ attitude แบบนี้ใส่เราไม่ได้ ก็นะ นี่คือสิ่งที่พี่พูดตลอดนะทุกคน แล้วพี่ก็จะโดนด่าไปเรื่อยถูกไหมฮะว่าอวยคนไทยทำไมพูดเรื่องแบบนี้ตลอดเวลาทำไมมันขนาดนี้ อ้าว ก็คุณลองดูหลักฐานดูสิ ว่าในช่วงหลังๆเนี่ยคือเหมือนมันเป็นตัวพิสูจน์ในสิ่งที่พี่พยายามจะสื่อมาตลอดว่าคนไทยเขาโดนดูถูกจริงๆฮะด้วยชาวโลก แล้วพี่ก็แค่รับมันไม่ได้ แล้วพี่ก็รับรู้ล่วงหน้าไง เพราะว่าพี่ก็เห็นคอนเทนต์ฝรั่งมาโดยตลอดว่าเขาจะชอบดูถูกคนไทยไปเรื่อย แล้วพี่ก็จะแค่ด้วยความหวังดีสุดๆเลยนะ พยายามสื่อมาตลอดว่าเฮ้ย คนไทยต้องลุกขึ้นมา anti อะไรแบบนี้บ้างนะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ยุติธรรมเป็นอย่างยิ่งตามนั้นคือจบ